สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องรอบเช้านะครับวันนี้เป็นรอบจิบกาแฟเบาๆกับเราช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับวันนี้ก็นำเสนออีกหนึ่งชุดนะครับราคาเบาๆพี่เริ่มต้นที่สามร้อยบาทนะครับเริ่มต้นนะพี่นะนะราคาหลากหลายและหลากหลายหน้าพระอีกเช่นเคยครับพี่นะมาพบกันอีกแล้วนะครับช่วงเช้าๆเบาๆพี่จะจิบกาแฟเบาๆกับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แล้วนะพี่ก็สายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมออยู่แล้วนะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้มีอะไรมานำเสนอบ้างนะเดี๋ยวผมจัดให้เลยแล้วกันพี่ค่อยๆเปิดนะนะเออค่อยๆเปิดครับพี่นะครับมาลองดูซินะวันนี้มีอะไรโดนโดนใจบ้างนะครับมาสำหรับรายการแรกนะครับรายการแรกก็เป็นจอบเลยดีกว่าพี่นะไปได้จอบเก่าๆเข้ามาองค์นึงพี่นะเนื้อสวยมากดูเนื้อเนี่ย เดี๋ยวตัดเลยดีกว่านะครับนะตัดออกจากกรอบเลยดีกว่านะครับเพราะว่าไปได้ของเขามาเดิมๆเลยพี่เขาซีลไว้นะครับนะ โอ้ยถูกถูกใจเหลือเกินพี่แล้วพระไม่หนาด้วยนะครับนะเออพระบางนะครับดูดิดูรอยเขาแขวนเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูข้างๆเนี่ย นะครับนี่พี่ดูรอยเขาแขวนนี่เขาแขวนเขาใช้งานจริงพี่หูปิงเดิมๆเลยนะครับนะผิวพรรณจะออกแบบนี้แหละพี่นะครับจะออกสาแดงๆคราบแดงๆขึ้นมาเป็นจ้ำจ้ำจ้ำนะครับนะเออออกสาแดงออกคราบแดงเป็นจ้ำเลยพี่ อันนี้เอาผมเอาผมเอาหกร้อยแนวนะจอบพี่นับดูง่ายๆสบายตาเนี่ยพี่ดูรอยแขวนเนี่ยนับยืนยันจากหลักฐานในการแขวนนะครับเอาไปนะครับหกร้อยบาทนะครับจอบเล็ก จอบเล็กหกร้อยนะครับนะไปได้เหรียญเข้ามาพี่นะวันนี้เป็นเหรียญรูปทรงหยดน้ำหลวงปู่ทิมครับพี่พี่ดูใบหน้านะพี่นะไม่มีผิดเพี้ยนแนวร่องรอยย่นแนวนะพื้นผิวเอ่อรอยกระหนกฟอนต์ตัวหนังสือนะครับนะคมสวยเนี่ยเออคมสวยพี่และอย่างนึงที่สำคัญเลยพี่สังกติไหมรอยต่อโค้ดนะตัวตัวทอทหารฮะด้านในตัวทอทหารเห็นไหมจะมีเส้นขนแมววิ่งอยู่ อันนี้ตอกจริงพี่นะพระสวยมากผิวพรรณเดิมๆเลยพี่นะครับแดงมันต้องมีแดงเก่าๆนะครับนะเออไม่ใช่แดงใหม่ๆฟอนต์ตัวหนังสือเด้งๆคมๆเส้นขนแมวแบบว่าเขาเรียกอะไรพรึบเลยเดี๋ยวดูเส้นขนแมวเนี่ย อันนี้ใช้คำว่าสวย เนี่ยเอาองค์นี้เอาไปห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท เปิดโลกครับพี่เนี่ยนะเปิดโลกพิมพ์ของกำแพงเพชรนะพี่นะครับเน้นพระดูง่ายพี่นะครับเน้นพระดูง่ายสบายตาเอาไปสี่ร้อยบาทพี่เนี่ยเปิดโลก นะครับกำแพงเพชร สี่ร้อยบาทนี่พี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ยนะครับนะแก่งเป็นหินแล้วเนี่ยเออแก่งเป็นหินแล้วเนี่ยเอาไปสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทเบาๆนะครับเออสี่ร้อยบาทเบาๆนะครับอันนี้เป็นของหลวงพ่อดำครับพี่นับปิดตาปักเป้าเนื้อออกสำริด สี่ร้อยบาทพี่เนี่ยนะปิดตาปักเป้าเนื้อออกสำริด เห็นไหมเนี่ยเป็นจ้ำแดงขึ้นมาแล้วพี่นับนะจ้ำแดงขึ้นมาจากในเนื้อเลยเนี่ยปิดตาปักเป้าเนื้อสำริด สี่ร้อยบาทนะครับหลวงพ่อดำครับพี่เนี่ยครับเออหลวงพ่อดำนะพี่นะปิดตาปักเป้า ผมว่าราคาแบบเร้าใจเหลือเกินนะปักเป้าแบบนี้นะครับเออราคาเร้าใจเหลือเกินพี่นะนับยามเช้ากับเราสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับยังเหลือเหรียญนะวันนี้น่าจะเป็นเหรียญของหลวงปู่แหวนพี่นะครับเหรียญดูง่ายนะรุ่นทุนเก้าด้วย เหรียญแท้ดูง่ายสบายตาพี่นะครับเผื่อพี่ๆท่านใดอยากได้ไว้ใช้พุทธคุณนะเกี่ยวกับเหรียญหลวงปู่แหวนนะเอาสี่ร้อย คือได้จะไว้ใช้พุทธคุณได้เลยพี่นะความแท้แล้วสวยด้วยเนี่ยเออเหรียญแท้แล้วสวยด้วยพี่ เอาเหรียญแท้ๆมาแบ่งปันให้แนวในในยามเช้าของเราแนวมีโค้ดมีเอ่อมีทุกๆอย่างพี่ครบถ้วนแนวแล้วเหรียญแท้ดูง่ายสี่ร้อยพี่นะหลวงปู่แหวน ไม่มีแล้วนะเหรียญสวยๆราคาสี่ร้อยนะฮะนะรุ่นทูนเก้าด้วยพี่นะครับเบาๆนะเบาๆกับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับแล้วก็องค์ต่อไป สำหรับองค์ต่อไปพี่นะนะองค์นี้จะเป็นพระลีลาหล่อโบราณพี่นะหลวงพ่อโบยสองหน้าแนวพ่อโบยวัดมะนาวพี่แนวนะผิวพรรณเดิมๆนะครับเออผิวพรรณเดิมๆเดี๋ยวพี่พี่ดูผิวพรรณเนี่ยนั่นดิ นี่คือความเดิม พระลีลาพี่สองหน้า เนี่ยพระลีลาสองหน้าคาบสาคาบความเก่า นะครับคาบสา และคาบความเก่า โอ้นี้เดิมเดิมและธรรมชาติ นะครับเดิมและธรรมชาติ องค์นี้เอาไปห้าร้อยบาทนะครับลีลาหลวงพ่อโบยวัดมะนาวพี่นะน่าใช้นะราคาห้าร้อยเอาแบบเบาๆพี่อันนี้เป็นพระสมเด็จที่ผมไปแกะกรอบออกมาเองนี่แหละนะครับนะเออผมเห็นมันหนาๆพี่ว่าหลังเป็นขึ้นขึ้นกระดานนะไล่แกะออกให้หมดนะครับพี่ดูเดี๋ยวมาความหนึกนะครับความหนึกความนุ่ม นะครับความหนึกความนุ่มดูง่ายสบายตาพี่ เห็นไหมความหนึกความนุ่ม และดูง่ายสบายตา โอ้โหหนึกจริงพี่ เนี่ยครับหนึกจริงเห็นไหมเนี่ย เอางี้แล้วกันพี่สำหรับองค์นี้นะ นะครับสำหรับ องค์นี้เอาไป เอาไป ห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาทพี่นะครับสวยมากพี่หลังกระดานบางๆนะหนึกเลยอ่ะห้าร้อย เช้าเช้าพี่นะเช้าเช้ากับเราช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลอันนี้สวยมากนะครับนะเอ่อชุบรักปิดทองนะครับเนื้อผงคุกรักครับพี่ชุบรักปิดทอง คำว่าชุบรักปิดทองคืออะไรพี่ดูคราบรักดำนะพี่นะครับซึ่งหนามากนะครับซึ่งหนามาก ปิดทองครับพี่ แล้วดูด้านหลังเนี่ย เนื้อพี่ดูคราบเนี่ยเนื้อรักดำๆผิวพรรณเดิมๆพี่เนี่ยเออคราบรักดำๆผิวพรรณเดิมๆเอาหกร้อยบาทไม่มีแล้วพี่แนวนะแห้งๆแบบนี้นะนานๆจะเจอสักองค์นะครับนานๆจะเจอสักองค์พี่ หกร้อยบาทนะครับเป็นราคาที่แบบว่าแบ่งให้นะครับแบ่งปันกันไปพี่องค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญ ซึ่งเหรียญเหรียญนี้นะครับนะพี่ดูคราบความเก่าร่องรอยคราบเหือคราบใครที่จับติดพื้นผิวเหรียญอยู่นะครับ แกะออกมาให้ดูเลยนะครับนะนี่จะเป็นเหรียญของพระอาจารย์ฟั่นหรือที่ไหนอะสกลนครนะพี่เอ่อแบบปอมาลากุลนะครับนะสองสี่เก้าสอง สี่ร้อยบาท นะครับนะที่ระลึกในงานฉลองครับพี่โรงเรียนอะไรนะครับนะรอรอเนี่ยแบบปอมาลากุล เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทค่อยๆขยับไปเรื่อยๆพี่นะครับกับองค์ต่อไปแล้วองค์ต่อไปจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญเก่า นะครับเหรียญเก่าแล้วมีคราบเขาเรียกอะไรคราบตรากันดำๆนะครับมีคราบตรากันดำๆนะพี่นะด้านหลังเขียนว่าเจ้าคณะสาม แนวนวัดโสมนัสนะครับปีศูนย์เจ็ดเอาสามร้อย แนวนี่ไงพี่อยากจะแบ่งแนวเหรียญแท้ๆเดิมๆเนี่ยพี่อยากจะแบ่งเฉยๆแหละนะปีศูนย์เจ็ด สามร้อยบาท ก็ไม่ต้องเอารุนแรงพี่นะเอาราคาเบาๆ สามร้อยบาทนะครับปีศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด สามร้อยแล้วก็พระชายองค์เล็กก็พี่แนวพระชายองค์นี้ไม่ธรรมดานะพี่นะพี่ดูเนื้อเนี่ยแนวพี่ดูเนื้อเขานะครับนะและที่สำคัญเลยคือว่าพระแท้นะครับนะแล้วมีรอยจานด้านล่าง เห็นไหมจานนี่ลึกปึ๊กเลย กลืนลงไปในเนื้อพระหมดแล้วแนวนะกลืนลงไปในเนื้อพระหมดแล้วพี่ สวย นะครับสามร้อย สามร้อยแบ่งเลยนะครับบอกแล้วไหนแบ่งได้แบ่งหมดอุปคุต นะครับออกสำริดพี่นะครับออกเนื้อสำริดเห็นไหม เออออกเนื้อสำริดจะพี่อุปคุตนะ แล้วด้านหลังนี่เห็นไหมเป็นคล้ายๆออกก้นหอยไหมวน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 พี่ดูดิ เอาไปหกร้อยนะครับอุปคุตหกร้อยบาท แบ่งปันบูชาแบ่งปันพุทธคุณกันนะครับนะเออเราใช้คำนี้พี่คติเรานำแบ่งปันพุทธคุณหกร้อยบาทนะครับอุปคุต อุปคุตแล้วก็เหรียญหลวงปู่แหวนนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญรูปไข่นะหลวงปู่แหวนก็พี่กริปเลยเนี่ย พี่พี่ได้อยากได้เหรียญหลวงปู่แหวนไว้ใช้พุทธคุณแนวนะและสวยด้วย แนวเออและสวยด้วยผมแนะนำเลยพี่องค์นี้แนวนะมาถูกทางแนวนะมาถูกทางเลยพี่หลวงปู่แหวนแนวเหรียญรูปไข่ครับพี่ด้านหลังเขียนว่ามหาลาภ นะครับด้านหลังเขียนว่ามหาลาภครับพี่มีต่อโค้ดด้วย พระได้เขาได้พระได้สวยแนวนะเออพระได้สวยเอาสี่ร้อยบาทนะครับหลวงปู่แหวนโอ้โหราคาพี่ดูเหรียญยังสวยเลยราคาสี่ร้อยนะครับนะบอกแล้วว่ายามเช้าๆนะครับนะแบ่งสุดๆนะครับเออแบ่งสุดๆอันนี้ครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ตะภาพนะครับนะพิมพ์ตะภาพเอ่อสะดือจุ่นหรือจะเป็นสะดืออะไรนี่แหละพี่นะครับจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ตะภาพ นี่พระเดิมๆเลยพี่แนววัดสะพานสูง อาจจะเป็นหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงหรือเปล่าพี่แนวนะแต่จะเป็นยุคต้นๆของท่านอะนะครับอาจจะเป็นยุคต้นๆของท่านนะพี่พิมพ์สะดือจุ่นพิมพ์อะไรของเขามีจะมีพิมพ์อยู่พี่นะห้าสิบกว่าพิมพ์อะนะครับจำไม่หมดรอยตะเข็บชัดเจน นะครับจำไม่หมดและรอยตะเข็บชัดเจนสักขนาดนี้พี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมดูเนื้อเนี่ย พระสวย เนี่ยครับพระสวยมาก องค์นี้ผมเอา เก้าร้อยบาทนะครับสาววัดสะพานสูงพี่นับยุคต้นนะนับยุคต้นนะหลวงพ่อทองสุขยุคต้นเลยนะครับแบ่งปันให้แล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นเขาเรียกเหรียญหล่อ นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อสวงครับพี่นะครับพี่ดูระหว่างในการหล่อนะ นะครับเหรียญหล่อที่เอามาให้ไม่ใช่เหรียญแบบ ทั่วๆไปนะครับคาบตรากันคาบความเก่า นะครับซึ่งพี่ดูใบหน้านะ แนวซึ่งพี่ดูใบหน้าเขาได้เลยพี่แนววัดชีปากขาวปีศูนย์แปด แนวหลวงพ่อสวงครับพี่วัดชีปากขาว พ่อสวงผมเอาสี่ร้อยแนวสี่ร้อยบาทเช้าๆเนี่ยพี่แบ่งให้แนวพ่อสวงแล้วก็เหรียญแนวนะซึ่งเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อเกษมไหม ใช่ไหม ใช่ด้วยเนี่ยแล้วสำนักสุสานตะแลกลำปางเนี่ย เฮ้ยหลวงพ่อเกษมยังเก่าเลยนี่ดูแขวนนี่ห่วงจะขาดอยู่แล้วเนี่ย นะครับเออห่วงจะขาดอยู่แล้วในปีหนึ่งแปดนะครับเอาไปสี่ร้อย เนี่ยแขวนจนห่วงจะขาดแล้วพี่แขวนใช้งานจริง นะครับเออพระคือพระบ้านๆพระเดิมๆดูการแขวนก็น่าจะรู้นะครับสี่ร้อยบาทเพราะว่าราคาน่าใช้พุทธคุณมากเลยนะนะครับเช้าๆเบาๆกับเราช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับไปต่อสำหรับองค์นี้พี่นะครับเป็นพระปิตาหลังแบบ นะครับพี่ดูเนื้อดูความเก่าดูความแห้งนะครับดูเนื้อผงคุกรักได้นะครับนะดูเนื้อผงคุกรักได้พี่ หลังแบบ นะครับหลังแบบ แล้วไม่ใช่แบบธรรมดานะหลังแบบสวยๆเลย เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับปิตาหลังแบบนะครับขยับไปราคาสี่ร้อยแล้วพี่เฮ้ยสนุกดีนะครับแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้จะเป็นขุนแผนองค์ใหญ่แนวนะพิมพ์เอ่อบ้านกลาง นะครับพิมพ์บ้านกลางแต่แนวนะมีแต่ด้วย แต่แล้วพี่แนวแต่ด้านหลังมีรอยจานนะครับผมไม่มั่นใจว่าเป็นบ้านกลางหรือที่ไหนนะ นี่ครับดูด้านหลังดิเนี่ยเป็นรอยจานแบบเนี้ยพี่เอาละพี่เอ้ยนับด้านหน้าศึกษาอีกแล้วเอาหกร้อย คือพระไม่เก๊หรอกพี่แนวเออพระไม่เก๊อยู่แล้วแต่แค่ว่าผมไม่มั่นใจว่าเนื้อในบ้านกลางแต่ไม่รู้ว่าเป็นพระอาจารย์สร้างหรือเปล่าเท่านั้นเองเนี่ยมีรอยจานพี่แล้วเลี่ยมถ้าไม่มีเลี่ยมยังพอว่านะครับนะอันนี้คือเขาเลี่ยมใช้งานจริงพี่นะครับเอาหกร้อยแบ่งกันศึกษา เนี่ยครับเออเราแบ่งกันศึกษาครับพี่ แล้วก็พระปิตาองค์นี้ นะครับขออนุญาตนะพี่นะนะพระปิตาองค์นี้นะ มาลองรับชมดูพี่เนี่ยครับสำหรับพระปิตาองค์นี้เนี่ยครับเป็นพระปิตาหลังนะพี่นะหลังเป็นยันหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตก นะครับพระปิตาหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกพี่คล้ายๆพิมพ์ล้มลุกอะ นะครับคล้ายๆพิมพ์ล้มลุกเอาไปสี่ร้อยบาท นะครับสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทแล้วก็เหรียญแนวซึ่งเป็นเหรียญของหลวงพ่อเขียนครับพี่ เนี่ยหลวงพ่อเขียนสำนักขุนเนนพิจิตร เนี่ยเหรียญหลวงพ่อเขียนสำนักขุนเนนพิจิตร เออเหรียญนี้เอา เนี่ยแล้วเหรียญนี้เอาสามร้อยแนวเหรียญหลวงพ่อเขียนแนวเอาสามร้อยบาทพ่อเขียนสำนักขุนเนนพิจิตรเหรียญแท้ดูง่ายพี่เนี่ยครับเออเหรียญแท้ดูง่ายสบายตาเนี่ยครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นรูปทรงหยดน้ำของกำแพงเพชรพี่เปิดหน้าโชว์เลยเนี่ย นะครับกำแพงเพชรเนื้อดิน สามร้อยนะครับไม่ได้เอาแพงหรอกพี่นะเอาแบบว่าเดิมๆมาให้เนี่ยงัดออกจากกรอบให้ดูเลยเนี่ยราคาด้านหลังนี่ดูรอยนิ้วมือเนี่ย ราคาสามร้อยผมว่าเป็นราคาที่เออเบาๆแบบย่อมเยาให้เลยนะนะครับกำแพงเพชรจ้า สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทเนื้อดินนะครับเนื้อดินแล้วไปกันต่อครับพี่นะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อกับพระองค์นี้นี่ครับสำหรับองค์นี้เป็นรูปทรงหยดน้ำเนื้อเมฆพัดนะครับรูปทรงหยดน้ำเนื้อเมฆพัดครับพี่ แล้วดูด้านหลังนะตัวตัวคล้ายๆเป็นตัวยันนะครับแล้วเป็นรูปบัว อันนี้เนี่ยเห็นไหม ผมเอาสี่ร้อยนะครับอยากรู้เหมือนกันพี่คล้ายๆรูปทรงหลวงปู่บุญนะ นะครับคล้ายๆรูปทรงหลวงปู่บุญพี่ สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทแล้วก็นี่เลยสำหรับองค์นี้พี่นัทนะพุทธกวักหลวงพ่อทบกับพี่เนื้อแบบว่าเขาเรียกเนื้อทองผสมเลยนะเนื้อเนื้อสวยจริง นะครับเนื้อสวยมากเห็นไหมดูเนื้อโลหะในการหล่อเลยนับเถียงไม่ออกเลยพี่องค์นี้หล่อโบราณชัดเจนถ้าเป็นธรรมชาตินะครับหล่อโบราณชัดเจนเป็นธรรมชาติครับพี่นะครับหลวงพ่อทบน่าเก็บนะดูเนื้อเนี่ย มันไม่ใช่เนื้อเพิ่งหล่อขึ้นมาใหม่นะครับนะมันคนละแบบคนละอย่างกันนะครับเออคนละแบบคนละอย่างกัน พระได้สวยพี่นะเออพระได้สวยได้เดิมสำหรับองค์นี้ผมขอในราคาแบบเบาๆนะเอาไป สี่ร้อยบาทนะครับหลวงพ่อทบ หลวงพ่อทบสี่ร้อยบาทนะครับหลวงพ่อทบแล้วก็องค์นี้พี่นะครับต่อด้วยหลวงพ่อเขียนเลยแนวนะเป็นเขาเรียกว่าฐานเต่าเนาะฐานสี่เหลี่ยมนะครับหลวงพ่อเขียนเอ่อพิจิตรแนวนะหลวงพ่อเขียนสำนักคุณเนนพี่แนวเมื่อกี้ก็เหรียญแนวนะเออเมื่อกี้ก็เหรียญนี่เป็นรูปหล่อท่านนะครับหล่อโบราณเนี่ยพี่ดูเนื้อเดี๋ยว เอาไปสี่ร้อยบาท นะครับนะไม่รูปหล่อไม่ได้เอาแพงพี่นะครับเช้าเช้าเบาๆนะครับสี่ร้อยบาท วางคู่กับเหรียญไปเลยนะครับเออวางคู่กับเหรียญไว้เลยพี่นะครับองค์ต่อไปนะครับสำหรับองค์ต่อไปนะพี่นัทเป็นองค์นี้ องค์นี้จะเป็นเอ่อพิจิตรนะครับนะพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับอยู่ในกรอบพี่ไม่ได้แกะดูเลยเนี่ยมาอย่างนี้เลยนะพิจิตรเม็ดข้าวเม่า เอาไป สามร้อยบาทนะครับเม็ดข้าวเม่า สามร้อยบาทอันนี้ไม่ต้องแกะแล้วมั้งนะครับราคาเบาๆไปเลยพี่นะครับเออจะได้รวดเร็วนะครับเอาไปสามร้อยพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับเม็ดข้าวเม่าแล้วก็องค์นี้พี่เนี่ยสำหรับองค์นี้พี่นะนะหลายๆท่านสอบถามเข้ามาพี่นะครับพ่อเอีย เนื้อพ่อเอียสวยมากพี่ดูดิในการต่อโค้ดหน้าตาเนี่ย พ่อเอียบ้านด่านแนวนะพ่อเอียบ้านด่านโอ้โหพระโรงยาน้ำเงินนี่ดูดูด้านหลังเนี่ย นะพี่พี่ดูด้านหลังเนี่ย พ่อเอียบ้านด่านแนวพ่อเอียไปเจ็ดร้อยโรงยาน้ำเงินพี่ แนวหลายท่านสอบถามบอกว่าวันนั้นไม่ชัดดีวันนี้ผมจี้ให้ดูชัดๆเลยเนี่ยดีดูหน้าดูตาเนี่ย พ่อเอียเจ็ดร้อยบาทนะพี่บ้านด่านไม่มีแล้วนะนะครับนะห่วงเดิมๆคู่ตัวเลยพี่ราคาเจ็ดร้อยหลวงพ่อเอียนะครับโรงยาน้ำเงินนะครับจัดได้จัดนะใครไวใครได้นะครับ หลวงปู่แหวนนะครับนะเหรียญนี้เป็นเหรียญ เอ่อหลวงปู่แหวนนะครับนะเหรียญเอ่ออาจจะเป็นเหรียญหันข้างนะครับเหรียญหันข้างอันนี้เป็นปีหนึ่งเจ็ดนะครับเหรียญมหาลาภไหม เนี่ยเหรียญกลมหันข้างนะครับดูนี่ดูรอยเจาะเนี่ยพระหูพระเดิมๆเลย เนี่ยมือพระเดิมๆเลยพี่ แบ่งปันให้นะ นะครับแบ่งปันให้องค์นี้เอาไป เอาไปสามร้อยเนี่ยปู่แหวนนะครับแบ่งให้นะครับผมบอกแล้ววันนี้มีแตะปู่แหวนนะเนี่ยดูดูที่ผมได้มาดิเออมีแตะปู่แหวนแล้วก็องค์นี้พี่ซุ้มกอ สำหรับซุ้มกอองค์นี้นะครับนะเป็นซุ้มกอที่เพิ่งแกะออกจากกรอบนี่แหละพี่ดูรอยกาวดินะครับนะเขาเลี่ยมแล้วมันเปิดกาวนะครับนะไอเราก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องกาวนะไม่กล้าไปล้างพี่นะกลัวจะเสียพื้นผิวมาแบบนี้เลยอะ เปื้อนกาวพี่นะครับนะเจ้าของคนที่เลี่ยมเดิมเขาโอ้โหดูเลี่ยมไปดิ นะครับแต่พื้นผิวซุ้มกอพี่ดูก่อน แก๊กเลยพระลงกูร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับดูเส้นเอ่อเส้นสังวานที่คอเดี๋ยเส้นที่คอไหมเป็นเส้นๆเห็นไหมนูนๆสวยเลยนะครับด้านหลัง ให้ดูเนื้อเนี่ย โอ้โหเนี่ยคราบกาวคือเขาเลี่ยมไงพี่นะครับเขาเลี่ยมแล้วมันเปิดกาวอ่ะ เสียดายพี่นะองค์นี้เอาสี่ร้อยซุ้มกอเนี่ยเสียดายเสียดายนะครับผมซีนไว้ก่อนนะครับแล้วก็พระชัย พระชัยองค์นี้ก็ไม่ธรรมดาพี่ดูเนื้อเดี๋ยว นะพี่ดูเนื้อดูพิมพ์ในองค์นี้นี่โรงชาติโรงรักปิดทองนะครับนะเนื้อออกอมสำริดเลยนะโรงชาติโรงรักปิดทอง องค์นี้เอาสามร้อยพระชัยพิมพ์ห่มคุม เห็นไหม พระชัยพิมพ์ห่มคุม สามร้อยบาทนะครับ แล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้พี่นะเป็นพระหูยาน ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อเนี่ยพระหูยาน อันนี้น่าจะเป็นกุวัดลาดหรือเปล่า แนวพระหูยานองค์นี้พี่นะนะเป็นพระหูยานกุวัดลาดหรือเปล่าพี่ เห็นดูด้านหลังนี่ดูหลังลายผ้าเนี่ย เห็นไหมวัดลาดป่ะพี่ นี่ ดูเนี่ย หลังลายผ้าพี่ดูเนื้อเดี๋ยว เนี่ยครับดูคราบประหลอดเนี่ย เนี่ยครับอันนี้จะหลังจะลึกแล้วสวยมากครับพี่หน้าตาแบบไม่ใช่วัดลาดไหมวัดลาดบูรณะ พระเดิมมากนะพี่นะนะครับนะเอาไปเจ็ดร้อยวัดลาด เจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นพระหูยานพี่นี่ครับนานๆจะเจอเออนานๆจะเจอขออนุญาตวางนะพี่นะ เหรียญนะครับซึ่งเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญของเอ่อหลวงพ่อวังอันนี้ก็เหรียญเดิมเนี่ยพี่ดูดิ แนวนะครูบาวังไหม น่าจะเป็นเหรียญครูบาวังนะพี่นะ เนี่ย นี่ดูเนี่ยปีศูนย์หก นะครับปีศูนย์หกครูบาวัง วัดบ้านเด่นนะครับนะจังหวัดตาก ครูบาวังเอาสี่ร้อยนะครับครูบาวังเอาสี่ร้อยคือเช้าๆนี่นะนะผมจะขยับราคาเบาๆให้นะครับเออจะไม่ได้รุนแรงหรอกพี่แล้วก็พระกิ่ง สำหรับพระกิ่งองค์นี้นะครับนะเป็นพระกิ่งเออเขาเรียกว่าเป็นพระกิ่งหล่อโบราณนะพี่นะเป็นพระกิ่งทองเหลืองนะครับนะน่าจะเป็นพระกิ่งหล่อโบราณซึ่งเขาอุดก้นไว้ว่านะครับนะเขาต่อไว้ว่าชินบัญชรนะพี่ นี่ชินบัญชรเสาห้า นะครับชินบัญชรเสาห้า นะครับเป็นพระกิ่งชินบัญชรพี่ เสาห้าเอาไป สี่ร้อยนะครับชินชินบัญชรนะครับเอาสี่ร้อยคือว่าวันนี้แบ่งนะแบ่งทุกรายการนะครับมเหสวน นี่ก็พระสวยนะครับนะนี่คือความแห้งความเก่าของเนื้อชินนะครับนี่คือความแห้งและความเก่าของเนื้อชิน มเหสวนนะครับอันนี้เก่ามากทั้งเก่าทั้งแห้งทั้งร้าวทั้งรั่นเลยพี่นะครับนะร่องรอยความเก่าความแห้งร่องรอยการเซ็ตตัว เอาไป เอาไปสี่ร้อยนะครับเอาไปสี่ร้อยคือราคาบอกเลยว่าเช้าเช้านี้นะพี่นะนะครับสมเด็จอีกหนึ่งองค์เนี่ยองค์นี้น่าจะเป็นของผมส่วนตัวที่ว่าน่าจะเป็นวัดระฆังนะพี่นะดูเม็ดแดงๆเลย แล้วร่องรอยการเช็ดตัวไหม นี่ดูเม็ดแดงๆเลย โอ้นี่เนื้อสวย นะครับดูด้านหลังด้านข้างเนี่ย นะครับพี่ดูด้านข้างเนี่ย เม็ดนี้สวยมากนะครับนะองค์นี้นะโอ้โห สุดจริงพี่แกะรอยแกะออกจากกรอบเนี่ย องค์นี้ผมเอา สำหรับองค์นี้พี่นัทนะครับเอาแบบเบาๆเลยนะ เอาไปเจ็ดร้อยนะครับนะเอ่อ เจ็ดร้อยบาทนะครับอันนี้สวยพี่ เดิมมากนะครับแล้ววัดระฆังเจ็ดร้อยเดี๋ยววางไว้ข้างๆนะครับดึงได้มาเลยพี่นะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะเหรียญหลวงปู่ไข่ นะครับเหรียญหลวงปู่ไข่ อันนี้เป็นรุ่นสองไหมพี่นับปู่ไข่ มีรอยจานจานมือด้วยนะจานเดิมๆเลยพี่เห็นไหมเนี่ยปู่ไข่ เนี่ย เห็นไหมปู่ไข่ นะครับหลวงปู่ไข่เอาไปเจ็ดร้อยไม่มีแล้วนะพี่นะนะปู่ไข่จานเดิมพี่แล้วผิวนี่เดิมๆเลยเนี่ย นี่เห็นไหมดูผิวพรรณเนี่ยแห้งๆเก่าๆเดิมๆเลยพี่เจ็ดร้อยบาทปู่ไข่ นะครับปู่ไข่แล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจะเป็นพิมพ์พระแบบว่าเขาได้คล้ายๆพระชินราชพี่หลวงปู่บุญนะพี่นะรอยจานแห้งๆเลยเนี่ย สวยพี่ สวยเลยนะครับ ปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับองค์นี้นะเนื้อผงยาพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับปู่บุญ แปดร้อยบาทนะครับปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่รอยจานเดิมๆเลยแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทแล้วก็องค์ต่อไปนะพี่นะนะเป็นคะแนน สำหรับองค์นี้พี่นะนะเป็นคะแนนครับพี่นะครับคะแนนบางขุนพรหม นะครับคะแนนบางขุนพรหมครับพี่นี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับคะแนนอ๋อสำหรับคะแนนองค์นี้นะพี่นะนะเอาไปเก้าร้อยบาทนะครับคะแนนบางขุนพรหมเนื้อปึ๊กเลยพี่ดูเนื้อดิ นะพี่ดูเนื้อเก้าร้อยบาทนะครับแล้วก็พระชัยองค์นี้พี่เนี่ยสำหรับองค์นี้พี่นะนะพระชัยหรือพระครูสอน เนี่ยพระชัยพระครูสอนครับพี่ อันนี้เป็นพระชัยสองหน้า นะครับเป็นพระชัยสองหน้าพระครูสอน หล่อโบราณเห็นไหมนะครับร่องรอยการหล่อร่องรอยการประกบ อันนี้เป็นพระครูสอนวัดมักกะสันนะครับพระชัยองค์นี้ผมขอในราคาแบบว่าเอาเช้าๆเลยนะเอาไปหกร้อย นะครับหกร้อยบาทสองหน้านะครับพระครูสอนนะครับแล้วก็นี่ครับพี่รากยาวกันมาเลยพี่ครับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นอ๋อพระพระกุนี่แหละพี่แนวนะเป็นพระเนื้อชินแนวนะปิดทองเดิมๆนะครับพระเนื้อชินปิดทองเดิมๆพี่เป็นเนื้อชินเงินนะ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นกรุไหนพี่แต่พี่ได้เดิมแน่นอนนะครับได้เดิมและได้ธรรมชาติคาบความเก่าของเขาเลยหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับต่อไปนะครับองค์นี้เหลือแค่ไม่กี่รายการแล้วพี่แนวองค์นี้จะเป็นออกเขาเรียกขุนแผนบ้านกลาง เนื้อนี่เป็นไงเนื้อผิวพรรณเดิมๆนะครับเนื้อผิวพรรณก็จะเดิมๆเลยพี่นะครับบ้านกลาง อันนี้คือกุนะพี่นะนะขึ้นจากกรุเดิมๆนะครับไม่มีเสริมเติมแต่งครับพี่พระแบบนี้นะ เห็นไหม นะครับไม่มีเสริมเติมแต่ง และในพี่นะและด้านหลังจะเป็นรอยแอ่งและรอยยุบลงไป องค์นี้เอาไปเก้าร้อย นะครับเก้าร้อยบาทพี่บ้านกลางพี่พี่ได้อยากได้นะจัดได้จัดนะครับนะบ้านกลางเดิมๆดูง่ายสบายตาพี่เก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทแล้วก็หลวงปู่ทวดครับพี่อันนี้จะเป็น อ๋อหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านน่าจะเป็นว่านเก้าเจ็ดครับพี่นะพิมพ์ซีไหลจุด นะครับพิมพ์ซีไหลจุดเนื้อว่านเก้าเจ็ด นะครับเก้าเจ็ดเก้าไปเจ็ดร้อยบาทนี่มานะครับนะอยากแบ่งอ่าเก้าเจ็ดเก้าไปเจ็ดร้อยบาทพี่นะอยากแบ่งนี่ดูเนื้อเนี่ย โอ้โหพี่ ไม่มีอีกแล้วนะราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับราคาเจ็ดร้อยบาทไม่มีแล้วพี่นะนะเบาๆไปเลยพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นพระผงนะครับหลวงปู่ศรี พระมันสวยอยู่แล้วพี่อายุยืนนะครับนะอายุยืนเนี่ยพี่แต่เป็นเนื้อผง นะครับอายุยืนเนี่ยปีหนึ่งเจ็ด แท้ดูง่ายนะครับเอาไปพันห้า ไม่ค่อยมีให้เห็นนะ หนึ่งพันห้าร้อยบาท นะครับ พันห้าแล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงพ่อเอีย นะครับหลวงพ่อเอียครับพี่เอาดูหน้าดูตาได้นะครับมังกรคู่พ่อเอีย เอาเก้าร้อยพี่นะครับมังกรคู่หลวงพ่อเอียนี่ดูหน้าดิผมไม่มั่นใจว่าเขาเล่นเป็นบล็อกไหนกันนะนี่ครับนะไอ้เรื่องบล็อกผมไม่มีความเชี่ยวชาญเลยพี่แต่ผมดู basic เหรียญนะครับนะความแห้งดำแห้งๆดำเดิมๆเงี้ยแนวแล้วดูด้านหลังเนี่ย เนี่ย เอาเก้าร้อยบาท นะครับเก้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่เนี่ยสำหรับองค์นี้จะเป็นเอ่อผมไปแกะออกจากกรอบเข้ามาเนี่ยนี่ครับนะอันนี้จะเป็นวัดเกตพี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าชั้นไม่มั่นใจว่าเป็นพระอาจารย์ท่านใดนะ แต่พระได้ได้ได้เดิมพี่ได้เก่าได้เดิมเลยเอาเก้าร้อยพี่นะวัดเกต เนี่ย พี่ดูเนื้อด้านหลังดิผมไม่มั่นใจว่าเป็นพระอาจารย์ท่านใดนะมีรอยปูไต่รอยหนอนด้นร่องรอยการเสียตัวของเนื้อพระ ผมเอาเก้าร้อยบาทพี่วัดเกตนะนะครับนะใครไวใครได้นะครับเออใครไวใครได้เก้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่ นะครับองค์นี้ต้องขออนุญาตตัดออกนะครับนะเออขออนุญาตตัดออก รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่ นี่ครับดูเนื้อเนี่ย อันนี้จะเป็นเอ่อพระกิ่งนะพี่นะนะหลวงพ่อจาดออกบางหอย นะครับนะอันนี้จะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อจาดออกบางหอยครับพี่อุดเดิมๆอยู่เลยเนี่ย นะครับออกบางหอยครับพี่ด้านหลังจะเป็นอุเนี่ย นะพระกิ่งหลวงพ่อจาดนะพี่แกะออกจากกรอบกาวยังติดอยู่เลยเนี่ย เห็นไหมกาวยังติดอยู่เลยพี่นะครับไม่มีโมนะครับเออไม่มีโมครับพี่กาวยังติดอยู่เลยจ้ะพี่จ๋า เอาไป องค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยนะครับออกบางหอยพี่พระกิ่งหลวงพ่อจาดออกบางหอยไม่ใช่พ่อจาดบางกระเบาอ่ะไปออกอีกวัดนึงพี่ออกบางหอยนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ